สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง Tech Warehouse Make Your Easy Lifestyle by IT ค่ะสำหรับใครนะคะที่ได้รับชมคลิปของ NAS Synology DS 920 Plus กันมาแล้วค่ะ อาจจะมีข้อสงสัยเกิดขึ้นว่าเจ้า RAID ที่แจนพูดถึงเนี่ยคืออะไร หรือว่าใครนะคะที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เช่นเดียวกันที่ลิงก์ตรงนี้เลยค่ะ สำหรับเรื่องของ RAID นะคะต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆค่ะ เพราะว่า NAS แต่ละชนิดเนี่ยก็จะสามารถใช้งาน RAID ได้แตกต่างกัน และ RAID แต่ละรูปแบบนะคะ ก็จะมีจุดเด่นแล้วก็จะเหมาะกับผู้ใช้งานที่แตกต่างกันด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่า RAID แต่ละแบบเนี่ยแตกต่างกันยังไง เหมาะกับใครบ้าง จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่รูปแบบแรกเลยค่ะ รูปแบบแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนั่นก็คือ RAID 0นั่นเองค่ะ การทำงานรูปแบบนี้นะคะ จะสามารถใช้ประสิทธิภาพของไดรฟ์ได้สูงสุดค่ะ สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างรวดเร็วค่ะ ข้อมูลจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆเท่าๆกันนะคะ ไม่มีการเขียนข้อมูลซ้ำ ก็คือไม่มีการสำรองข้อมูลนั่นเองค่ะ เป็นรูปแบบนะคะที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการความเร็ว แล้วก็ต้องการพื้นที่ของการจัดเก็บข้อมูลจำนวนมากค่ะ ที่สำคัญนะคะ ข้อมูลอาจจะสำคัญไม่มากค่ะ เพราะว่าหากได้เสียหายไปอันใดอันหนึ่งค่ะ ข้อมูลทั้งหมดก็จะหายไปนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือ RAID 1นั่นเองค่ะ รูปแบบนี้นะคะจะแบ่งพื้นที่จัดเก็บข้อมูลออกเป็นทั้งหมด 2 ส่วนค่ะ โดยจะมีการจัดเก็บข้อมูลเดียวกันไว้ทั้ง 2 ส่วนเลย หากมีส่วนใดส่วนหนึ่งเสียหายไปนะคะ ข้อมูลก็จะยังอยู่ไม่หายไปไหนค่ะ ข้อเสียก็คือจะทำให้พื้นที่การใช้งานของการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยลดน้อยลงครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นระบบนะคะที่เหมาะกับผู้ที่ต้องการความทนทาน แล้วก็ต้องการความปลอดภัยของข้อมูลค่ะสำหรับตัวอย่างการคำนวณ RAID 1นะคะ ถ้าเรามีฮาร์ดดิสก์8 เทราไบต์ทั้งหมด 2 ลูกค่ะ ก็จะได้พื้นที่การใช้งานทั้งหมด 8 เทราไบต์นั่นเองค่ะ ส่วนอีก 8 เทราไบต์ที่เหลือนะคะ จะถูกนำไว้เป็นส่วนที่สำรองข้อมูลนั่นเองค่ะ RAID 5 นะคะ รูปแบบนี้เนี่ยจะมีการใช้ไดรฟ์ทั้งหมด 1 ลูกเอาไว้สำหรับสำรองข้อมูลทั้งหมดค่ะ โดยรูปแบบนี้นะคะ จะต้องมีการใช้งานไดรฟ์ทั้งหมด 3 ลูกขึ้นไปค่ะ ข้อมูลนะคะจะถูกแบ่งออกเป็นส่วนๆ ไปเก็บไว้ที่ไดรฟ์แต่ละตัวค่ะ แล้วก็ยังมี parity check bit นะคะ คอยตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลค่ะ ทำให้หากมีไดรฟ์ใดไดรฟ์หนึ่งเสียหายไปเนี่ย ข้อมูลก็จะไม่หายตามไปด้วย แต่ข้อเสียนะคะก็คือเราจะเสียพื้นที่ไดรฟ์ไปเต็มๆเลยทั้งหมด 1 ลูกค่ะสำหรับตัวอย่างการคำนวณของ RAID 5 นะคะ ก็สมมติว่าเรามีฮาร์ดดิสก์ขนาด8 เทราไบต์อยู่ทั้งหมด 3 ลูกค่ะ ก็จะมีพื้นที่การใช้งานในการจัดเก็บข้อมูลทั้งหมดอยู่ที่ 16 เทราไบต์นะคะ ต่อมานะคะก็คือ RAID 6 ค่ะ รูปแบบนี้นะคะจะมีการใช้งานไดรฟ์2ลูกสำหรับสำรองข้อมูลทั้งหมดค่ะ ซึ่งการใช้งานรูปแบบนี้นะคะ จะต้องมีการใช้งานไดรฟ์4ลูกขึ้นไปค่ะ ข้อดีก็คือเราสามารถให้ไดรฟ์เสียพร้อมกันได้มากถึง 2 ลูก แต่ก็จะเสียพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลไปเต็มๆ 2 ลูกเช่นเดียวกันค่ะสำหรับตัวอย่างการคำนวณ RAID 6 นะคะ ก็คือถ้าเรามีฮาร์ดดิสก์ขนาด8 เทราไบต์อยู่ทั้งหมด 4 ลูก ก็จะมีพื้นที่ที่สามารถใช้งานได้ทั้งหมดอยู่ที่ 16 เทราไบต์นั่นเองค่ะ RAID 10 นะคะ รูปแบบนี้ค่ะจะรวมข้อดีของ RAID 1 แล้วก็ RAID 0 เอาไว้ด้วยกันค่ะ โดยจะต้องมีไดรฟ์อย่างน้อย 4 ลูก แล้วก็จะต้องเป็นจำนวนคู่เท่านั้น โดยจะเพิ่มประสิทธิภาพในการอ่าน แล้วก็เขียนข้อมูล รวมทั้งยังสำรองข้อมูลได้อีกด้วยค่ะ แต่ก็จะเสียพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลไปครึ่งหนึ่งจากความจุทั้งหมดของไดรฟ์ซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการเสียหายเกิดขึ้นกับไดรฟ์ถึง 2 ลูกนะคะ ข้อมูลก็จะยังคงอยู่ค่ะ เนื่องจากมีการสำรองข้อมูลไว้ถึง 2 ที่นั่นเอง แต่ก็จะมีข้อจำกัดนะคะ นั่นก็คือฮาร์ดดิสก์ที่เสียเนี่ยจะต้องไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกันค่ะ ตัวอย่างการคำนวณค่ะเรามีฮาร์ดดิสก์ขนาด8เทราไบต์อยู่ทั้งหมด 4 ลูก ก็จะมีพื้นที่การใช้งานทั้งหมดอยู่ที่ 16เทราไบต์นั่นเองค่ะ นอกจาก RAID ที่เรามีการพูดถึงกันไปแล้วนะคะ ถ้าเรามีการใช้ NAS ของทาง Synology ค่ะ ก็จะมีอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นตัวช่วยในการจัดการเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ เป็นเทคโนโลยีเฉพาะนะคะที่เรียกว่า SYNOLOGY HYBRID RAID นั่นเอง หรือจะมีการเรียกย่อๆว่า SHR ค่ะ ซึ่งการใช้งานเทคโนโลยีนี้นะคะ จะเข้ามาช่วยในกรณีที่เราใช้ฮาร์ดดิสก์ที่มีความจุแตกต่างกัน เอามาใช้งานร่วมกันภายใน NAS นั่นเองค่ะ สมมุตินะคะว่าเราเริ่มต้นการใช้งานฮาร์ดดิสก์ขนาด8เทราไบต์จำนวน 2 ลูกค่ะ และเรานะคะก็ต้องการเพิ่มความจุในการจัดเก็บข้อมูล เราเลยจะเพิ่มฮาร์ดดิสก์ขนาด 12เทราไบต์เข้าไปอีก 2 ลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะคะว่าระหว่าง RAID 5 กับแบบ SHR เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงค่ะ หากคิดตาม RAID 5 นะคะ ก็จะเป็นแบบรูปซ้ายมือเลย นั่นก็คือเราจะสามารถใช้งานพื้นที่ได้ทั้งหมดอยู่ที่8บวก8บวก8เท่ากับ 24เทราไบต์ค่ะ แล้วก็จะมีส่วนในการสำรองข้อมูลอยู่ที่8เทราไบต์นะคะ แล้วก็ส่วนเกินจาก8เทราไบต์ค่ะของฮาร์ดดิสก์12เทราไบต์เนี่ยจะไม่ถูกใช้งานค่ะทำให้มีพื้นที่ว่างที่ไม่ถูกใช้งานอยู่ที่4บวก4เท่ากับ8เทราไบต์นั่นเองค่ะ ในขณะที่แบบ SHR นะคะ จะมองความจุของฮาร์ดดิสก์แบ่งย่อยลงไปเท่าๆกันตามรูปขวาค่ะ จะเห็นได้ว่าฮาร์ดดิสก์8เทราไบต์นะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น4เทราไบต์กับ4เทราไบต์ค่ะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์แบบ 12เทราไบต์นะคะ จะถูกแบ่งออกเป็น4เทราไบต์ 4เทราไบต์ 4เทราไบต์แบบนี้เลยค่ะ แล้วเรานะคะก็จะสามารถใช้งานได้ทั้งหมดแบบนี้เลย นั่นก็คือตัว 2 แถวแรกค่ะ จะสามารถใช้งานได้ทั้งหมด 12เทราไบต์นะคะ แล้วก็จะถูกสำรองข้อมูลไว้ที่4เทราไบต์ค่ะ และในแถวสุดท้ายนะคะ ก็จะมีพื้นที่ว่างที่สามารถใช้งานได้อยู่ที่4เทราไบต์ค่ะ แล้วก็จะเป็นไดรฟ์สำรองอีก4เทราไบต์รวมทั้งหมดนะคะ ก็จะมีพื้นที่ว่างที่สามารถใช้งานได้เท่ากับ 12บวก12บวก4เท่ากับ 28เทราไบต์นั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่ในการเป็นไดรฟ์สำรองนะคะ อยู่ที่4บวก4บวก4เท่ากับ 12เทราไบต์นั่นเองค่ะ จะเห็นนะคะว่ารูปแบบ SHR เนี่ยจะไม่มีพื้นที่ว่างที่ไม่ถูกใช้งานเลยนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่อง RAID ที่เรานำมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามีมากมายหลายรูปแบบค่ะ แต่ละรูปแบบนะคะก็มีการคำนวณพื้นที่การใช้งานแตกต่างกันออกไปค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจเพิ่มเติมเนี่ยวันนี้เราก็มีลิงก์มาฝากค่ะ ซึ่งลิงก์นี้นะคะมาจากทาง SYNOLOGY เองเลยค่ะ ซึ่งภายในลิงก์นะคะจะสามารถคำนวณ RAID รูปแบบต่างๆได้ค่ะ แล้วก็ยังสามารถคำนวณพื้นที่การใช้งานจากการเลือกฮาร์ดดิสก์รูปแบบต่างๆได้อีกด้วยและแจนจะแปะลิงก์นะคะไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแจน แล้วก็ทีมงานทุกๆคนด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ